แอปยืมเงินสดได้เริ่มต้นที่ 500 บาทให้สูงสุดถึงคนละ 50,000 บาท สวัสดีทุกคนนะคะและคลิปวิดีโอนี้อ้อยจะพาเพื่อนไปทำความรู้จักกับ Credit U เป็นแอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับซื้อสินค้าออนไลน์โดยใช้เครดิตโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินก่อนและก็จะได้สินค้ามาใช้ไปก่อนนะคะแต่ว่าแอปนี้เขาสามารถให้เราเนี่ยขอยืมเงินสดออกมาใช้ก่อนได้แต่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าอ้อยได้ search ชื่อของแอปพลิเคชันตัวนี้ลงไปหน้าเว็บไซต์เช็คแอปเงินกู้ถูกกฎหมายปรากฏว่า search มาแล้วนะคะไม่ขึ้นชื่อแสดงว่าธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ได้รองรับแต่อย่างใดใครที่จะกู้นะคะก็ต้องคำนวณดีๆด้วยเพราะว่าจากที่อ้อยหาข้อมูลอัตราดอกเบี้ยสูงมากบางคนก็โดนมากกว่า 28% นะคะเหมาะสำหรับคนที่เดือดร้อนจริงๆต้องคำนวณดีๆว่าเรายืมเขาไปแล้วดอกแพงขนาดนี้มันคุ้มที่เราจะยืมเงินไหมหรือเรามองหาแอปสินเชื่อตัวอื่นก่อนก็ได้คลิปนี้อ้อยเลยมาทำให้เป็นความรู้นะคะแก่เพื่อนๆเป็นแอปให้เครดิตในการซื้อสินค้าออนไลน์แต่สามารถยืมเงินสดออกมาใช้ได้ถ้าใครที่เป็นลูกค้าใหม่เขาจะให้ยืมเริ่มต้นที่500 บาทชำระคืนภายใน 7 วันจากที่อ้อยหาข้อมูลเพิ่มเติมในโซเชียลนะคะพบว่าเสียดอกประมาณ 28% สำหรับ 7 วันที่ยืมมาคือถ้ายืม 500นะคะเสียดอกประมาณ 140 ได้เงินไปใช้เพียง 360 บาทบางคนก็จ่ายต้นทบไปหลายรอบแล้วนะยังไม่สามารถปิดดอกได้ต้องบอกก่อนว่านะคะดอกแพงมากจริงๆไม่เดือดร้อนไม่ต้องกู้เพราะว่าแอปตัวนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่รองรับแอปพลิเคชัน Credit U สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งโทรศัพท์ระบบ iOS และ Android ทุกคนทุกอาชีพสามารถยื่นกู้ได้สำหรับใครที่เคยยืมเงินสดจากแอป Credit U มาใช้แล้วนะคะเริ่มต้นเขาจะให้ที่ 500 บาทถ้าเราจ่ายคืนต้นพร้อมดอกเบี้ยเขาจะอัพวงเงินให้เราไปเรื่อยๆจนไปถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวจุดเด่นนะคะให้อนุมัติไว 1-3 ชั่วโมงยิ่งใช้ยิ่งได้เครดิตเพิ่มเพียงผ่อนครั้งแรกก็สามารถเพิ่มได้ก็คือใช้มากเครดิตก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ 3 ยิ่งใช้แต้มก็ยิ่งได้แต้มสามารถแลกเงินสดได้หรือซื้อของได้สามารถนำมาปรับวงเงินก็ได้เช่นเดียวกันแต้มจะเป็นการสะสมภายในแอปพลิเคชันทุกครั้งที่เรามีการผ่อนสินค้าหรือยืมเงินสดเราก็จะได้แต้มค่ะเป็นแอปที่ไม่มีเงินเดือนก็สามารถสมัครได้ผ่อนสินค้าได้นานสูงสุด 12 เดือนในส่วนของนักศึกษาจะต้องมีบัตรนักศึกษาที่ยังไม่หมดอายุและมีเบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้อย่างน้อย1เบอร์ภาพถ่ายบัตรประชาชนสำหรับใครที่ต้องการสมัครต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1 มีอายุ 18 ปีขึ้นไปในกรณีสำหรับนิสิตนักศึกษาต้องเป็นระดับปริญญาตรีขึ้นไป และมีบัตรนักศึกษาที่ยังไม่หมดอายุ 2. มีเบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้อย่างน้อย 1 เบอร์ 3. ภาพถ่ายบัตรประชาชน 4. เลขบัญชีเงินฝากธนาคาร ไม่จำกัดธนาคารใช้ธนาคารไหนก็ได้ และสามารถยอมรับเงื่อนไขอื่น ๆ ที่บริษัทกำหนดได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะยื่นกู้นะคะ อ้อยแนะนำให้อ่านเงื่อนไขให้เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะยื่นกู้ไปว่าเราสามารถยอมรับเงื่อนไขของเขาได้หรือเปล่า อ้อยแนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระจ่ายคืนไหว เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 28% ต่อสัปดาห์ หรืออาจจะมากกว่านั้น อ้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ต้องการยืมเงินสดผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์ไม่มากก็น้อย ถ้าอ้อยพูดตรงไหนตกหล่นไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ หรือใครมีประสบการณ์เคยยืมเงินสดจากแอปพลิเคชันตัวนี้ สามารถคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้อ้อยและเพื่อนๆคนอื่นฟังได้นะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามและกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตใหม่ๆค่ะ